ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ ซึ่งใน รอบค่ำๆนี้ก็ได้เดินทางมาที่ วัดปู่ถมดินนะครับ กลับมา ติดตาม ใน ช่วงที่สองกันนะครับ กับตัวเลขแนวทางของหลวงปู่ถมดินนะครับ เอามางวดนี้ มาบัดนี้เสาเพิ่นเริ่มเห็นใหญ่ขึ้นแล้วเนาะครับเนาะเพิ่น เทเสาใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ เสาศาลานะครับ นี่ครับ นางวันนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ ซึ่งเพิ่นก็เทเสา จะเริ่มจะ จับเชื่อมฉาบแล้วนะครับ เสาส่วนเสานะครับ อุ้ยตกใจเบิด นะครับเสาเพิ่นก็มีแต่ต้นใหญ่ๆได้อครับเด้อบัดนี้เพิ่นจับเชื่อมฉาบออกมาใหญ่แล้วก็ อันนี้ก็คือองค์พระประธานนะครับ พระประธาน อยู่ที่ศาลา ใหญ่ของวัดปู่ถมดินนะครับ ก็มากราบขอพรจากองค์พระประธานใหญ่อยู่ในศาลากันนะครับ สาธุสาธุสาธุ ตังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ มาเตอปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูปุชาจาริคุณังอหังวันทามิ ไตรสรณสิกขาปะทังปูเชมิ สาธุ ครับอันนี้ก็คือสวนทุเรียนนะครับเนาะ ซึ่งหลวงปู่เพิ่นก็ชอบการเกษตรนะครับ ได้ปลูกทุเรียน ฝรั่งลำไยหลายพืชหลายชนิดนะครับเนาะพืชผักที่กินได้นะครับ เป็นต้นว่ากล้วยตะไคร้ข่า ครบสูตรได้ตัวนี้ครับ
ต่อไปจะเปลี่ยนจากปู่ถมดินมาเป็นปู่ทุเรียน
อ๋อครับ อ๋อนี่ครับ เป็นถั่วฝักยาวก็มีนะครับ ทุเรียนเยอะนะครับหลวงปู่ปลูกไว้นะครับ นี่ครับ ต่อไปหลวงปู่บอกว่าถ้าทุเรียนใหญ่ จะเปลี่ยนเป็น หลวงปู่ ทุเรียนนะครับ นี่ครับ หลวงปู่ปลูกไว้หลายอย่างหลายชนิดด้วยกันนะครับพืชหลายอย่าง เป็นพุทราก็มีนะครับ ซึ่งหลวงปู่ปลูกไว้ให้มีร่มเงานะครับ แล้วก็จะได้ทานได้เป็น มะพร้าวก็มีนะครับ มะพร้าวมะม่วงลำไย นะครับ พืชหลายชนิดนะครับหลวงปู่ปลูกไว้นะครับ เผื่อญาติโยมเข้ามาวัดก็จะได้มีผลไม้ทานกันนะครับ อย่างเช่น กล้วยกล้วยก็สามารถทานลูกทานผลได้แล้วก็ใช้ใบตองได้นะครับ แล้วก็จะมีมะเขือ คือพืชผักที่กินได้หลวงปู่ปลูกไว้แทบจะครบนะครับ ข่า ตะไคร้มะนาว นะครับ ชะอมนะครับ หรือว่าผักขาบ้านเฮ้านี่ครับ หลวงปู่เพิ่นก็ปลูกไว้นะครับเนาะ นี่ครับทุเรียนนะครับ ซึ่งหลวงปู่จะปลูกทุเรียนไว้นะครับเพื่อให้ญาติโยม ได้มีร่มเงาที่เย็นสบายแล้วก็ จะได้มี ผลไม้ทานนะครับมีหลายชนิดนะครับเป็นต้นว่าขนุน ลำไยมะเฟืองมะไฟมีครบสูตรนะครับ หลวงปู่ท่านชอบปลูกนะครับ พืชผักหลายชนิดนะ มีนานาพันธุ์นะครับ นี่ต้นพันธุ์ของ ทุเรียนนะครับ ยังเหลืออีกหลายต้นนะครับที่หลวงปู่ปลูกยังไม่เสร็จนะครับ ซึ่งททุเรียนใหญ่นะครับเวลาทุเรียนใหญ่หลวงปู่จะเปลี่ยนเป็น ชื่อใหม่นะครับเป็นปู่ทุเรียนนะครับ จากปู่ถมดินจะเป็นปู่ทุเรียนนะครับถ้าทุเรียนใหญ่
เพราะเป็นสวนเพราะมีสวนทุเรียนเยอะ
เพราะว่าปู่หลวงปู่ปลูกทุเรียนไว้เยอะนะครับ
สี่สิบต้น
สี่สิบต้นนะครับเฉพาะทุเรียนแล้วก็พืชผลอย่างอื่นอีกเยอะแยะนะครับ
อืม ถ้าเกิด เอฟ ซี ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะกินทุเรียนได้
ครับอีกไม่กี่ปีนะครับ เอฟ ซี ผ่านไปผ่านมาได้กินแน่นะครับทุเรียนนะครับ นี่ครับตัวอย่างนะครับ หลวงปู่ได้ปลูกไว้แล้วนะครับ มีหลายชนิดนะครับ นี่ครับ ทุเรียนทั้งนั้นนะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วไม่อีกอีกไม่กี่ปีหลวงปู่จะเปลี่ยนเป็นชื่อทุเรียนนะครับหลวงปู่ทุเรียนนะครับ มีครบสูตรเลยนะครับพริกก็มี มะละกอก็มีเอ้ามะละกอยอดดุนแล้ว เอ้ามะละกอแปลกนะครับ มะละกอแปลกออกลูกอยู่กลางยอดนะครับโดยที่ไม่มียอด อ๋อมะละกอออกแปลกนะครับ ยอดไม่มีนะครับ ออกออกลูกทางยอดเลยนะครับ ยอดมีลูกนะครับ ยอดยอดดุ้นแล้วนะครับ มีแต่ลูก แปลกนะครับ
ไม่
ยอดดุ้นยอดดุ้น
เอาธูปเอาเทียนมานับดูนับดู
<laughs> ยอดดุ้นแล้วครับ ยอดดุ้นมีแต่ลูกนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ มะละกอยอดดุ้นมีแต่ลูกนะครับ พริกกำลัง ออกลูก มีดอกเต็มเลยครับ อดใจรอนะครับ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ หลวงปู่ยังไม่ว่างนะครับกำลังกวดอาวาสวิหารลานเจดีย์อยู่นะครับ
นมัสการหลวงปู่
กราบนมัสการครับ
สาธุวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่เจ็ดปู่
อ่าวันนี้วันที่เจ็ดนะอ่า
ครับ
งวดวันหนึ่งไงพระคว่าได้งวดวันหนึ่ง
มีอัน เอฟ ซี หลายคนโทรมาหาหลวงปู่ว่าหลวงปู่ ที่ออกไปก่อน หลวงปู่ที่ออกไปก่อนนะหลวงปู่ออกหก แล้ว วันสุดท้ายหลวงปู่ทำไมไม่มีหก หลวงปู่บอกว่าหกไม่มีนะสิหรอ อ่าค่ายต่างๆอันอัน YouTube ต่างๆอันสายต่างๆเขาบอกว่ามีหกนะงวดนี้จังเนี่ยบอก หลวงปู่ก็บอกว่า <coughs> ใครจะซื้อติดหกที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยนะ เอาเงินมาซื้อปูนถวายหลวงปู่ดีกว่า หลวงปู่ก็บอกไป บอกว่าไม่มีหก
ครับผม
อ่าแต่ก่อนหลวงปู่ให้ให้หกตัวเดียวนะ
ครับ
อ่าให้หกตัวเดียวบัดใกล้ๆวันหวยออก เขาบอกว่าไม่มีหกนะ อ่า เขาแล้วก็ ยูทูบอัน เอฟ ซี ที่โทรมาหาหลวงปู่หลวงปู่หกหลวงปู่ไปไหนทำไมหลวงปู่ปล่อยแล้วทำไมมีแต่เจ็ด ไม่มีหก ค่ายอื่นเขามีหกหมดนะเลขหลวงปู่จะเข้าเหรอ หลวงปู่ก็เลยบอกว่า ใครซื้อหกที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยเนาะเอาเงินมาซื้อปูนให้หลวงปู่เลย นี่นะ แต่งวดนี้หลวงปู่มั่นใจนะมีตาประขาวมาบอกนะ บอกว่าศาลาเสร็จหรือยัง อ่า ถ้าศาลาเสร็จให้หยุดปล่อยหวยนะ แกบอกนะท่านบอกว่าถ้าถ้าศาลาเสร็จให้หยุดปล่อยหวยเออถ้าให้หยุดปล่อย ถ้าศาลาเสร็จแล้วให้หยุดอัน พูดเรื่องเลขเรื่องเบอร์ อ่า เราบอกว่าตาพระขาวหลวงบอกว่าจะช่วยให้ศาลาให้เสร็จให้ อ่า แต่ว่างวดนี้ หลวงปู่มั่นใจแล้วว่า มั่นใจสุดๆว่า เอฟ ซี ต่างๆจะถูกถึงสามตัวนะ มั่นใจสุดๆว่าที่ตาพระขาวเขามาบอกนะ
ครับ
อ่ามั่นใจสุดๆว่า เอฟ ซี ต่างๆจะถูกถึงสามตัว หลวงปู่นะไม่ได้นอนเอาก็ได้ บุญพารวย หลวงปู่ไม่ไม่ได้นอนเอานะ
ครับ
เออนอนเอาบางครั้งนี่ผีหัวร่อน ตัวให้คนเสียเงินเสียทองเป็นล้านเป็นแสนก็มีนะ หลวงปู่ก็ไม่ได้นั่งอันเอาเอาเลขเอาเบอร์นะ อ่า บางคนไปนอนเอาเออ นอนก็ได้ ได้เลขได้เบอร์ ผี ผีมาบอกกันเสียเงินเสียทองเป็นแสนเป็นล้านก็มีหลายคนนะนะ
ครับผม
แต่หลวงปู่เพียงหลับตาก็เห็นละ งวดนี้มั่นใจ อ่า
ครับ
อืม เนี่ยงวดนี้เป็นแบบนี้นะ คุณพารวย
อืมให้ให้ตัวเรื่องก่อนบ่ปู่
หลวงปู่ให้ ให้ตัวเดียวไปก่อน แล้ว เอฟ ซี ก็โทรบอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่อย่าเพิ่งปล่อยนะ ถ้าปล่อยปุ๊บนี่ เขาก็ซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้ หลวงปู่ก็เลยเออ เอาปล่อยตัวเดียวไปก่อน
ไว้เจ็ดบ่ปู่
ปล่อยเจ็ดตัวเดียว อืม
อืม
แล้ววันสุดท้ายที่ผ่านมาอันอันงวดที่ผ่านมานะหลวงปู่ได้อันสามแปดบุญพระโชค บุญพารวย
อืม ครับ
อ่า แล้วบางคนก็ถูก ก็ซื้อลอตเตอรี่ได้สามแปดเยอะหลาย
ครับผม
เออหลายหลายคนอยู่ แต่ถ้าหลวงปู่ว่าจะโทรไปบอกบุญพารวยอยู่บุญพาโชคอยู่ โอ้มันมันใกล้เวลาเกินไป
นี่มันออกหมายเลขบัญชีปู่นี่
กลัวจะ นั่นแหละ
สามแปดสามห้าอยู่ซั่นเนาะเลขก็ได้ ออกดีแท้
งวดก่อนกับสามห้างวดนี้กับอันอันอันแปดสามนะ
ครับ
อ่า
แปดสาม
อืม
มันก็วนออกอยู่นี่ เห็นไผผู้คอมเมนต์มาเจ้าหนึ่งว่า
อืม
อ่า ระวังหมายเลขบัญชีปู่นะว่าซั่น
อ่า
ไอ้
เบอร์โทร
หมายเลขโทรกับหมายเลขบัญชีปู่นะว่าซั่น
อ่า
ออกอีหลี
แต่ว่างวดนี้หลวงปู่ก็ให้เจ็ดเป็นตัวเดียว
ครับ
อืม ทองใสพารวย
ครับ
หลวงปู่ไม่ได้ไปนอนเอาไปนอนเอาหวยหรอกเพียงหลับตาก็เห็น
ครับผม
เอ่อบางคนนอนเอาหวยเนี่ยเสียเงินแสนเงินล้านก็มี
ครับ
นะ แต่หลวงปู่จะทำศาลา อ่ามีตาพระขาวหลวงปู่ นิมิตเห็นตาพระขาวมาบอกว่า ทำศาลาให้เสร็จซะ จะช่วย ถ้าทำศาลาเสร็จแล้ว หยุดในการพูดเรื่อง เรื่อง เรื่องเรื่องเลขเรื่องเบอร์นะ
อ๋อครับ
ศาลาหลวงปู่ก็ไม่ไม่นั่น ใช้เงินไม่เยอะหรอกเพียงสองสองล้านกว่าบาทก็เสร็จแล้ว
โอ้โห สองล้านกว่า
สองล้านกว่าบาท อ่า ตาพระขาวเขาบอกว่าเขาจะช่วย ตาพระขาวนะ
ครับผม
หลวงปู่นิมิตเห็นตาพระขาวนะ
ครับ
ตาพระขาวเขาบอกว่าจะช่วยให้หลวงปู่นี่ทำศาลาให้หลวงปู่ถมดินนี่ทำศาลาให้เสร็จ ถ้าทำศาลาให้เสร็จแล้ว
ครับผม
ให้หยุดพูดเรื่องนี้ซะ
ครับ
อ่าแต่ว่างวดนี้หลวงปู่มั่นใจนะ หลวงปู่ปล่อยไปก่อนเนี่ยเจ็ดตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียว
อ่าแล้วใครอยากได้ว่าเจ็ดมันมีอะไรบ้าง เออถ้าช่วยหลวงปู่ ขาดเขินปูนไหมขาดเขินอันหินทรายไหม เออ ไม่ต้องโอนเงินไม่ต้องโอนปัจจัยเข้าหลวงปู่ก็ได้ เข้าร้านวัสดุเขาว่าสั่งของมาให้หลวงปู่ก็ได้นะ แต่ว่าหลวงปู่
ครับ
ก็จะเมตตาไปก่อน พวก เอฟ ซี ลักษณะนี้หลวงปู่จะเมตตาไปก่อนนะ ทองใสพารวย
ครับ
อ่า แต่ว่างวดนี้หลวงปู่มั่นใจเพราะตาพระขาวเขามามาบอกว่า ทำศาลาให้เสร็จนะ ขาดเท่าไหร่หลวงปู่บอกว่าขาดสองล้านกว่าบาท อ่าจะช่วยให้เสร็จ ถ้าช่วยเสร็จแล้วก็ให้หยุดการ พูดเรื่องอันนี้ซะ
ครับผม
อ่า แล้วหลวงปู่ก็มั่นใจด้วยนะวันนี้ เพราะเผื่อ เอฟ ซี ต่างๆอาจจะถูกถึงสามตัวนะ อ่ะ
ครับ
นี่แหละ
ครับ
ฝากบุญพารวยนะ
ครับครับ
อ่าบอกขอฝากพาบุญพารวยหน่อย หลวงปู่นิมิตเห็นนั่นตาพระขาวเขามาบอก เขาบอกว่า ทำจะช่วยให้ทำศาลาให้เสร็จขาดเท่าไหร่หลวงปู่เขาบอกเขาบอกว่าขาดไปประมาณสักสองล้านกว่าบาทศาลาก็จะเสร็จ อ่าลงหินอ่อนลงอะไรถึงเสร็จ อ่า แล้วตอนนี้ก็ตั้งเสาตั้งอะไรไปอยู่เนี่ย บุญพารวยจะถามหลวงปู่อะไรไหม
บ่มีแล้วปู่เลขก็ได้แต่นี่แต่ว่าเจ็ดนี่ มีหลักให้บ่ปู่นี่ มีหลักร้อยหลักสิบหลัก หน่วยมีให้ไหม
เจ็ดนี้อยู่หลักสิบนะ
เจ็ดอยู่หลักสิบ อืมชัดเจนครับ เจ็ดอยู่หลักสิบนะฮะ
ถ้าเกิดใครอยากได้ว่า อีกตัวทั้งหน้ากับตัวทั้งหลัง <laughs> ก็หลวงปู่ก็อยากได้ปูน ช่วยหลวงปู่สิ
อ๋อ
ปูนห้าสิบถุงปูนร้อยถุงเนี่ยตอนนี้จะทำศาลา อ่าแล้ว เอฟ ซี ที่ที่ไม่ช่วยปู่หลวงปู่นะ ปู่จะให้ไหม ปู่ให้นะ เออปู่จะให้วันที่ สิบหกตอนเช้าๆเลย อ่า สิบหกตอนเช้าๆแล้วงวดที่ผ่านมานะหลวงปู่ก็ให้ เจ็ด บนมีเจ็ด
ครับผม
อ่าบนมีเจ็ดก็ออกตามที่หลวงปู่พูด
ครับ
อ่าบางคนโทรมาบอกว่าหลวงปู่หกหลวงปู่ไปไหนหลวงปู่บอกว่าหกไม่มีละ
ครับ
อ่าค่ายต่างๆเขาทำไมก็มีหกหมดเออก็เรื่องของเขาแหละใครจะซื้อมีหกงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่หลวงปู่ก็บอกว่าเอาเงินมาซื้อปูนให้หลวงปู่นี่เลยเนาะแต่ว่างวดนี้หลวงปู่มั่นใจแล้วมีเจ็ด
ครับ
เจ็ดอยู่หลักสิบนะ
ครับ
แล้วว่าตัวนั้นจะเป็นตัวไหนบางคนเอาไปหนึ่งไปหนึ่งจนถึงเลขเลขหลักเก้าหลักเก้าไปเลือกซื้อหนึ่งจนถึงหลักเก้าเอาเงินที่เหลือนั้นมาช่วยปูนหลวงปู่ไม่ดีเหรอทองใสพารวยใช่ไหม
ครับ
ครับผม
บุญพารวยใช่
งะ
ครับ
อ่าใครจะเอาหนึ่งเอาอะไรหนึ่งจนถึงอะไรก่อนถึงหลักเก้า
นึกถึงหลักเก้า
หนึ่งหนึ่งถึงศูนย์
อืมเอาเงินส่วนที่นั่นน่ะมาช่วยปู่ดีไหมอืมโทรมาหาหลวงปู่ได้ไหมอืมถ้าโทรมาหวยจะโทรมานะถ้าโทรมาจะมาช่วยหลวงปู่นี่ก็โทรมาหลวงปู่ก็อยู่นั่นหลวงปู่จะทำศาลา
ครับผม
หลวงปู่ หลวงปู่ไม่ต้องไปนอนเอาหวยหรอก
ครับ
คนนอนเอาหวยเนี่ยเสียเงินแสนเงินล้านก็มีหลวงปู่นี่นะหลับตาก็เห็นแล้วไม่ต้องไปนั่งเอาหรอกนะต้องใส่พารวย
ครับผม
อ่าบุญพารวยบุญพาโชคบุญพารวยว่าไง
ครับ ชัดเจนครับ
อ่า
นะจังไดก็รบกวนปู่ซ้ำนี่ตัวใดแล้วตัวตัวเลขก็ได้
อืม
อ่าสรุปนะครับเมื่อนี้ปู่ก็ให้มาหนึ่งตัวนะครับคือเจ็ดนะครับ
อืม
เจ็ดหลักสิบ
เจ็ดหลักสิบ
ครับเจ็ดหลักสิบนะครับ
ใครจะไปไปเดินไปเดินเจ็ดไปเดินหนึ่งจนถึงหลักเก้า
ครับ
ก็เอามาช่วยหลวงปู่ไม่ดีเหรอ
เจ็ดหลักสิบ
อ่า
น่าจะเป็นบน
ไม่
หรือว่าจังไดกับปู่
ไม่บอกแล้วว่าบนและล่างแต่ว่าอยู่หลักสิบก็แล้วกัน
บ่ โอ้ครับ
ไม่หลวงปู่ไม่บอกนะ
ปู่บ่ได้บอกว่าบนหรือล่างว่าซั่น
อ่า
ครับ
ปู่ไม่ได้บอกว่าบนกับล่าง
แต่ว่าปู่ให้เจ็ดมาตัวเดียวแต่ว่าปู่บอกว่าอยู่หลักสิบ
อ่า อ่าแล้วใครจะช่วยปูนหลวงปู่ตอนนี้จะทำศาลามีตาพระขาวเขามาบอกหลวงปู่แล้วว่าจะช่วยหลวงปู่ให้ทำให้ศาลาจะเสร็จประมาณสักสองล้านกว่าบาทนี่แหละหลวงปู่เลยมั่นใจนะ
ครับ
ทองใสพารวย
ครับผม
หลวงปู่เลยมั่นใจนะ
ครับ
อ่าหวยนะไม่ต้องไปนั่งเอาไม่ต้องไปนอนเอาหรอกหลวงปู่ถมดินนี้เพียงหลับตาก็เห็นแล้ว